สวัสดีค่ะ เอื้องนะคะ วันนี้เอื้องอยู่ที่ Aion สุวินทวงศ์ค่ะวันทุกท่านมาทำความรู้จักกับการระบบช่วยเหลือการขับขี่กันนะคะ ว่าของเจ้าตัว AION Y PLUS รุ่นนี้ มีระบบการช่วยเหลือขับขี่อะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าระบบช่วยเหลือในการขับขี่ของเจ้าตัว AION Y PLUS มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ มีระบบช่วยเหลือการขับขี่มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนความปลอดภัยของความเร็วรถนะคะ หรือว่าในการแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการเวลาที่เราอ่าไม่ได้ทันมองหรือเวลาที่เขาเราเผลอเลอตัวนี้จะมีระบบช่วยกันป้องกันการชนด้านหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีระบบการเตือนการชนด้านหลังนะคะ ไม่พอเท่านั้นยังมากับระบบช่วยเบรกอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบ ในส่วนของตัวควบคุมความเร็วแปรผันอัจฉริยะนะคะ และยังไม่พอยังมีในกรณีที่เราขับรถออกนอกเลน มีระบบเตือนออกนอกเลน และมีระบบเตือนให้รถอยู่ในเลนให้ด้วย ตัวนี้เรียกได้ว่าช่วยเราการขับขี่ปลอดภัยมากๆกันเลยค่ะ และยังไม่พอนะคะ เจ้าตัว AION Y PLUS รุ่นนี้นะคะ ยังมีระบบไฟหน้าที่เป็นปรับสูงต่ำอัจฉริยะด้วยค่ะ และยังไม่พอค่ะ ด้านหลังกระจกมองหลังของเราตัวนี้ก็ยังปรับ ตัดแสงให้อัตโนมัติด้วย ในกรณีที่มีรถคันด้านหลังที่สูงกว่าเรามาสะท้อนตัวนี้ก็จะตัดให้อัตโนมัติไม่บังสายตาไม่แสบตา เรียกได้ว่าปลอดภัยมากๆเลยนะคะ การขับขี่ของเจ้าตัว AION Y PLUS ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าให้ความสะดวกสบายและปลอดภัยมากๆเลยค่ะ พร้อมกับระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และในปัจจุบันตอนนี้สามารถอัปเกรดเป็นกล้อง ห้าร้อยสี่สิบ องศา ตัวนี้นะคะ เพิ่มขึ้นมาสามารถดูใต้ท้องรถและภาพคมชัดขึ้นนั่นเองค่ะ พิเศษของเจ้า AION Y PLUS ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะยังสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำยังไง เพียงกดตรงปุ่มตรงคำพูดตรงนี้ค่ะ ง่ายๆเลย เปิดกระจกทุกบาน
เปิดหน้าต่างทั้งหมดให้คุณ
และเจ้า AION Y PLUS นะคะ ยังสามารถสั่งการควบคุมรถระยะทางไกลได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือสามารถดูรถดูสถานะรถได้ว่ารถท่านลืมปิดกระจกหรือ สตาร์ทรถหรือสั่งให้เปิดแอร์ ตัวนี้ก็สามารถควบคุมระยะไกลได้ค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะตอบโจทย์กับประเทศไทยที่ร้อนๆ เราก็สั่งให้เปิดรถ ระยะทางไกลรอได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ การช่วยเหลือการขับขี่ของเจ้าตัว AION Y PLUS เยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถยนต์ AION Y PLUS ก็สามารถติดต่อเราที่ Aion Milestone สุวินทวงศ์ได้เลยค่ะ ของโชว์รูมเรานะคะ มีสนามทดลองขับเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ ให้ความปลอดภัยกับทุกๆท่านเลย หรือท่านใดไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะคะ ก็สามารถโทรมาหรือว่าติดต่อช่องทางต่างๆของทางบริษัทเราได้ เราสามารถนำรถไปให้ท่านทดลองขับที่บ้านหรือว่าที่ทำงานได้เลย เพียงแค่ติดต่อเรามาที่ลิงก์ใต้ล่างนี้นะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเอื้องจะทำคลิปดีๆมาฝากทุกท่านอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ